สวัสดีครับผม Salvia the Magician ลูกบอลก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ผมชื่นชอบมากเป็นพิเศษ เพราะว่าตัวมันมีสีสันมีมิติ และที่สำคัญคือผู้ชมส่วนใหญ่ชอบดูกลลูกบอลมากนะครับ เวลาเราไปแสดงเนี่ยเราจะเจอผู้ชมที่ขอให้เราเล่นกลไพ่นะ จะมีผู้ชมกลุ่มหนึ่งเนี่ยอยากดูกลไพ่ของเรา เพราะว่าเขา อยากจะจับผิดนะครับ บางทีเนี่ยเขาชอบเล่นไพ่เขาก็อยากดูกลไพ่ด้วยเผื่อเขาคงคิดว่า ดูแล้วอาจจะเป็นการเปิดหูเปิดตานะครับ อาจจะจำไปเล่นได้บ้างอะไรแบบนี้ แต่จะมีผู้ชมอีกกลุ่มหนึ่งที่เขา ไม่ชอบดูกลไพ่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะ เพราะว่าตัวเขาไม่ได้เล่นไพ่ พอเขาไม่ได้เล่นไพ่เนี่ยเขาก็ไม่รู้จักไพ่ บางทีเราถามว่าไพ่สำรับหนึ่งมีกี่ใบเนี่ย เขายังตอบไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไปเล่นไพ่กับผู้ชมกลุ่มนี้เขาจะดูไม่รู้เรื่องนะครับ ผู้ชมกลุ่มนี้จะชอบดูกลลูกบอลมาก มีครั้งหนึ่งผมไปแสดงเนี่ย ผมเล่นกลไพ่ที่น่าทึ่งมากให้ดูนะ โต๊ะหนึ่งเนี่ยแบบ เฮ้ยตกใจกันนะครับ ส่วนใหญ่เป็นพวกวัยรุ่นผู้ชายเงี้ย หรือว่าแบบอาเซีย มีอายุหน่อย แต่จะมีผู้หญิงที่อยู่โต๊ะเดียวกันเนี่ย ทำหน้าแบบ <laughs> ไม่ตอบรับในเอฟเฟกต์ของการแสดงกลไพ่เราเลยนะครับ แต่ว่าพอผมเอาลูกบอลออกมาเล่นเนี่ยเขาชื่นชอบมากนะครับ ส่วนพวกผู้ชายก็ <laughs> กลับกันนะครับ พวกนี้จะชอบนะเขาจะบอกโอ้ยเอาลูกบอลสีแดงเมื่อกี้เนี่ยออกมาเล่นอีกชอบชอบชอบไพ่ไม่ต้องเอาออกมานะดูไม่รู้เรื่องนะ <laughs> เป็นอย่างนั้นไปนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผู้ชมที่ได้รับชมผมใน YouTube แล้วก็ในเพจ Salvia the Magician ก็จะได้รับชมมายากลลูกบอลเช่นกันนะครับ ผมมีมานำเสนอด้วยกัน 3 ชุด ชุดแรก เชื่อว่าไม่มีใครเคยดูแน่นอนนะครับ เป็นมายากลลูกบอลระยะใกล้ชุดใหม่นะ ผมจะสอดแทรกเนื้อหา เชิงวิชาการเกี่ยวกับการแบ่งตัวของสัตว์เซลล์เดียวนะครับ โดยใช้เทคนิคมายากลลูกบอลเนี่ย เป็นตัวนำเสนอหรือเป็นสื่อการสอนนะครับ บนโลกนี้มีสิ่งมีชีวิตหลายหลากชนิด แต่สิ่งมีชีวิตแรกๆที่อุบัติขึ้นบนโลก เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์เซลล์เดียว พวกมันไม่ต้องอาศัยการสืบพันธุ์ ในการแบ่งตัว เรียกว่า binary fission พวกมัน จะแบ่งตัวเอง ออกมาเป็น2อนุภาคและมีชีวิต อยู่อย่างอิสระ แบบนี้ ถ้าคุณผู้ชมสังเกตทุกครั้งที่มันแบ่งตัว ตัวของมันจะเล็กลง เพราะพวกมันสูญเสียนิวเคลียสนั่นเอง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนแรกพวกมันจะแบ่งนิวเคลียสออกมาและตามด้วยไซโทพลาซึม และแยกตัวออกมาเป็นอิสระ แบบนี้ มันจะเล็กลงเรื่อยๆทุกครั้ง ที่ทำการแบ่งตัว แต่พวกมัน ทุกชนิดและทุกชิ้นก็ยังมีชีวิต อยู่อย่างสมบูรณ์ เห็นไหมครับ มันเล็กลงเล็กลง แต่ก็ยังสามารถแบ่งตัวได้อีกเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวที่มันแบ่งออกมาทั้งหมด 4 ร่าง คุณจะเห็นว่าพวกมันทั้ง 4 ร่างมีขนาดแตกต่างกัน 1 2 3 4 แต่เมื่อพวกมัน รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง มันจะสามารถก่อกำเนิดสิ่งมีชีวิต ที่มีรูปลักษณ์และโครงสร้างทาง DNA ที่ซับซ้อนขึ้น และมีรูปลักษณ์ที่แปลกตาและเปลี่ยนไป นี่คือวิวัฒนาการของสัตว์เซลล์เดียวที่อุบัติขึ้นบนโลก This is evolution of binary fission. Thank you. ส่วนชุดที่ 2 เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการแบ่งตัวของสัตว์เซลล์เดียวอยู่นะครับ อะมีบาและพารามิเซียม แต่ว่าเป็นการแบ่งตัวที่ ตัวมันเองหลังจากแบ่งแล้วไม่เปลี่ยนแปลงขนาดนะครับ เป็นสัตว์เซลล์เดียวชนิดใหม่ที่อุบัติขึ้นบนโลก เป็นเรื่องที่ เพิ่งค้นพบนะครับ น่าตื่นตะลึงมาก สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการจากอะมีบาและพารามิเซียมที่เป็นสัตว์เซลล์เดียว สามารถแบ่งอนุภาค ของมันออกเป็นสองร่าง ได้อย่างอิสระ แต่ที่พิเศษกว่าสัตว์เซลล์เดียวยุคแรกคือ พวกมันไม่สูญเสียนิวเคลียส ร่างของพวกมันที่ถูกแบ่งมีขนาดเท่ากันโดยสมบูรณ์ เห็นไหมครับ นี่คือการ แบ่งนิวเคลียสและไซโทพลาซึมตามลำดับ พวกมันทั้ง3เหมือนฝาแฝดกันเลย ชุดที่ 3 ผมจะแสดงการเฉลย กลลูกบอลย้ายที่นะครับ คนคงเคยดูนะกลที่นักมายากลเอาลูกบอลใส่มือคนดู แล้วก็ใส่มือนักมายากลแล้วบอลก็ย้ายจากมือนักมายากลไปอยู่ที่มือคนดูนะครับสองลูกแบบนั้นผมจะแสดงการเฉลยนะครับ ฟังดีๆนะครับผมจะแสดง การเฉลย นะครับมายากลชุดนี้โดยใช้ 10 ขั้นตอนนะครับ ที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จในการย้ายลูกบอลเชิญชมครับ คุณผู้ชมคงเคยดูกลที่ นักมายากลย้ายลูกบอล จากมือนักมายากลไปยังมือผู้ชมได้อย่างน่าอัศจรรย์ วันนี้ผมจะมาทำการแสดงการเฉลย มายากลชุดนั้นนะครับ ว่าการย้ายวัตถุเนี่ย มีขั้นตอนอยู่ 10 ขั้นตอนนะครับ ดูดีๆ ขั้นตอนที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ย้ายมาแล้วเห็นไหมครับ ดูทันไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ผมจะนับถอยหลังนะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 จำไว้ให้ดีนะครับ นี่คือสูตรสำเร็จ ของการย้ายที่วัตถุที่นักมายากลใช้ ขอบคุณครับ ชุดสุดท้ายไหนบอกเฉลยไงทำไมไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ ผมบอกว่าผมจะแสดงการเฉลย ไม่ได้จะเฉลยการแสดงนะครับคำว่า เฉลยเป็นชื่อชุดการแสดงนั้น ไอ้นี่มึงกวนตีนกูนี่กวนตีนกูใช่ไหมหลอกกูใช่ไหม เปล่าเลยนะครับ ผมบอกไว้ชัดเจนตั้งแต่ต้นแล้ว ถ้าผมจะเฉลย ผมจะบอกว่าเฉลยการแสดง อันนี้ผมบอกว่าผมจะแสดงการเฉลย ถูกไหม อ๋อแต่ว่านักมายากลจะไม่เฉลยกลนะครับ นั่นคือจรรยาบรรณของนักมายากล ทุกคนรู้ ผมไม่เคยเฉลยกล ถ้าผมจะทำผมจะสอนให้อย่างละเอียด ถ้าคุณโชคดีมีพรสวรรค์ในตัว คุณก็อาจจะเก่ง และเป็นนักมายากลในอนาคตได้ ลองหาคลิปสอนมายากลของผม แล้วลองไปฝึกดูนะครับ